สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้เรามาอยู่กันใน map SCP สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด นะครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค มากับใครเนี่ย พ้องเพื่อน โอเคอันนี้ M D M D นะครับ เออ ส่วนนี้พวกนายสามคน โอเค อันนี้ เออ เออฮิริโตะอาซุมานะนะ โอเค โอ้นี่มันชาวใจเกเรนี่นะท่านผู้ชม เออ เออเจ้าชาวใจเกเร มีใครปะเนี่ย โอ้ยชาวใจเกเร เฮ้ย เรากักขังชาวใจเกเรไว้ทำอะไรเหรอเพื่อน เออเออตอบกันกันบ้างสิกินดาวดูเออเออเออโอเค ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เมื่อไหร่ SCP จะมาเนี่ย มันยังตอนเช้าอยู่เลยทำไมไม่ตอนกลางคืนมันดูท้าทายหรือเปล่าเนี่ย บ้านหลังนี้ที่มันบ้านที่สุดยอดจริงๆเลยนะเนี่ย โอ้ยชาวใจเกเร มีใครปะเนี่ย เออ ชาวใจเกเรฉันหลบให้นายก็ได้ เออ อันนี้คือใครเนี่ย เทรนบ๊อบเหมือนคุ้นๆแฮะ เหมือนจะเป็นพี่แมทธิวป่ะ หรือว่าจะเป็นใครอ่ะ เออ สงสัยจะเป็นอีกคนนึงนะ น่าจะเป็นอีกคนนึง อันนี้ เออ อันนี้ อ๋อ อันนี้พี่แมทธิวนะหวัดดีพี่แมทธิวทำอะไรอยู่นี่ พี่แมทธิวเป็นเจ้าของเซิร์ฟนะครับ โอเค โอ้ คนนี้เข้าใจแล้วว่าคือใคร รู้ได้ว่าคือใคร เข้าใจเกเรนั่นเอง เออเออใช่ป่ะ เออเออเออเนี่ย เออเออเฮทีเทรนบ๊อบเทรนบ๊อบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาจริงนะพี่แมทธิวหวัดดี โอเค โอ้พวกนายชาวใจเกเรอย่าเพิ่งออกไปนะ ไม่จะจะออกไป ไม่มีทางจะไม่มีทางปล่อยให้แกออกไปให้ได้หรอกไอ้พวกชาวใจเกเรเออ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 พี่แมทธิวเอออะไรอ่ะลงไปนี่เดสมอลเล่ใช่ไหมเออดีจังเลยไม่เดสมอลเล่ดีใจจัง เย้โอเค ตอนนี้เรากำลังเออเออเออคืออะไรเนี่ยไหนเครดิตเครดิตอะไรอ่าเจอมันดีมีดีมาช่วยฉันดิอ๋อเข้าใจแล้วกด Q เข้าใจ เข้าใจแล้วที genius โอเคสุดยอดเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันเอ้ยไฟดับแล้วเออเออเออทำไมไม่ไม่เห็นเขาสว่างอะไรเลยอ่ะท่านผู้ชมต้องขออภัยเรื่องแสงอ่ะเออไอ้ปอบไฟแสงสว่าง ดีนะเมื่อกี้ไฟปิด นี่มันชาวใจเกเรชาวใจเกเร เออ Hi I just wanted you know เออเอ็มนี่ไม่ดีนะพูดอะไร ว้าว นี่มัน โอ้ น่ากินจังเลยขอนะ โอเค thank you yes กดตรงไหนอะฮะ F เหรอโอเคเด็กกด F กด F ว้าว ได้แล้ว กด E ดูสิเอออันนี้อันนี้คือกดอะไรเหรอ เอาตัวจีใช่ไหมตัวจี
กด
มีข้าวกิน เออ
แล้วก็กดค้าง
ลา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 โอ้เลือดเพิ่มแล้วแต่มันยังไม่พอทำไงได้โอเคนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย เอ็ม ดี พี นี่ในปกตก ตกไม่ตัด เออพวกนายกำลังสร้างอะไรกันอยู่เนี่ยเมื่อไร เอส ซี พี จะมาไม่เห็นท้าทายเลยสงสัยวันนี้ เอส ซี พี น่าจะไม่มาแล้วมั้ง เฮ้ย เอส ซี พี ชาวใจเกเรนั่นมัน เอส ซี พี นี่นะเฮ้ยน่ากลัวจังเลยนะเนี่ย ลาลาลาโอ้หวัดดี เฮ้ยทำไมมันรู้สึกเตี้ยๆลงฮะรู้สึกมันเหมือนบีบบีบคำตายฮะ เออหวัดดีเฮ้ย
อืม
ยังไงวะ ตกตกตกอีกแล้วตก ตกตกเลยตกไม่ไม่นะ ไม่ ไม่เป็นไรหรอกเราขึ้นมาอีกก็ได้ โกโกลากูจีเบียซินิตาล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 า โอ้โหหัวแตก หัวแตกนี่มัน ชาวใจเกเรว้าใจเกเรน่ากลัวน่ากลัวยิ่งกว่าอะไรอีกโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เป็นไรใช่ไหมไม่เป็นไรใช่ไหม เกือบตายแล้วเมื่อกี้โอ้ยเรายังชั่วแบบนี้นะครับมันซูมออกซูมเข้าไม่ได้นะครับไปซูมแค่ซูมในได้อย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม ใจแล้วใจสุดๆไปเลย กระโดดว้ายอะไรอีกอะไรโอ้โหหัวแตกหัวแตกไม่เอาอีกแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นไม่เล่นโอเคนะครับสำหรับวิดีโอต่อจากนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบาย